มา ส่งผลให้ระดับน้ำยมในพื้นที่อำเภอวังชิ้นนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนไหลทะลักเข้าท่วม บ้านในบริเวณบ้านใหม่หมู่ที่ 10 ซึ่งชาวบ้านตอนนี้นะครับ ได้มีการทำการขนย้ายของไปไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าชาวบ้านนะครับระบุว่าในปีนี้น้ำทะลักขึ้นเรื่อยๆซึ่งไม่สามารถจะคาดเดาได้เลยว่าจุดสูงสุดที่ระดับน้ำจะขึ้นจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ชาวบ้านในบริเวณบ้านใหม่หมู่ที่ 10 ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ได้ช่วยกันนำเรือยาวที่เป็นเรือเก่าแก่ที่ใช้ในการแข่งขันมาเตรียมความพร้อมและไหว้ขอขมาเพื่อนำมาแจกจ่ายเสบียงอาหารให้กับชาวบ้านหลังจากที่สถานการณ์น้ำในบริเวณลุ่มต่ำณตอนนี้กำลังเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องและชาวบ้านกำลังได้รับความเสียหายเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนนะครับ ชาวบ้านระบุว่าสถานการณ์น้ำปีนี้มีข้อสังเกตคือระดับน้ำค่อยๆขึ้นมาเป็นลำดับครั้งละประมาณ 3-4 เซนติเมตรทำให้ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามวลน้ำจะอยู่ในจุดสูงสุดที่ตรงไหนนะครับ
แต่สถานการณ์ปีนี้ ค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยหนึ่งคือน้ำค่อยๆขึ้นมาเป็นลำดับครั้งละประมาณ4เซน5เซนซึ่งจะ คาดการณ์ไม่ได้เลยว่ามวลน้ำเนี่ยมันจะทะลักเข้ามาระดับไหนซึ่งขณะนี้เองเนี่ยน้ำก็ยังไต่ระดับขึ้นมา3เซน5เซน เราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าบริเวณนี้ น้ำจะส่งตัว ขนาดไหนนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าอำเภอวังชิ้นนะครับได้เข้ามาทำการสำรวจและตัดไฟในบริเวณพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดกับประชาชนแล้วบางเส้นทางนะครับพร้อมกับให้ชาวบ้านบางส่วนได้ทำการทยอยเก็บของไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยและเตรียมกระสอบทรายมากั้นน้ำที่จะเข้าไปยังตัวบริเวณบ้านแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลวังชิ้นได้มีการตั้งจุดประสานงานรวมถึงให้การช่วยเหลือชาวบ้านในบริเวณจุดที่ปลอดภัยของบริเวณหมู่บ้านตำบลวังชิ้นแล้วนะครับจะตั้งอยู่ในจุดที่สูงๆที่น้ำเข้าท่วมไม่ถึงเพื่อทำการประสานงานและแจกจ่ายเสบียงให้กับชาวบ้านที่ยังคงติดอยู่ในบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับและนี่คือความเคลื่อนไหวในตำบลวังชิ้นอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ครับผม
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ